สวัสดีค่ะพบกับแอดมินนานะคะสำหรับวันนี้นะคะมาเอาใจคนสายประหยัดนะคะ เป็นรถเก๋งกระทัดรัดนะคะ Mazda สอง เครื่อง หนึ่งจุดสาม Skyactiv นะคะเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ นะคะ จะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ โลโก้จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ไฟคู่หน้านะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะ คันนี้นะคะแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ สวยๆเลยแบบนี้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงที่กระจกแบบนี้นะคะ มือเปิดประตูจะเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะ ล้อสีขาวหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้จะเป็น Mazda สอง สี่ประตูนะคะ อยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็ติดสเกิร์ตให้รอบคันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในของรถกันบ้างนะคะสำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยนะคะ กระจกนะคะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ คันนี้นะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ รองรับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ขับสบายมากๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังนั่งสะดวกสบายด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบริเวณห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะสำหรับบริเวณห้องเครื่องคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเครื่องเดิมๆทุกจุดเลยนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะคะ คันนี้นะคะจัดให้พิเศษเลยนะคะ ราคาเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนประมาณหกใบเทานะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาที่เพจรถบ้านสมชายมินบุรีกทม หรือว่าจะเป็นบ้านเขียวของรถบ้านสมชาย เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ